ก็วันนี้ มาแสดงความยินดีกับเพื่อน เพื่อนลี่ด้วยนะคะ ก็ คู่นี้ก็ลุ้นกันอยู่ตั้งนานแซงโค้งเพื่อนทุกคนมาเลยจริงก็ต้องคนนี้ก่อน อ่ะพูดต่อ
มีความสุขมากๆนะลี่นะ
รักกันนานนาน แล้วก็มีอะไรก็ อย่าทะเลาะเวลาทะเลาะกันก็ปรับความเข้าใจกัน ขอให้รักกันนานนะนาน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 รักกันตลอดไปนะจ๊ะ
มีความสุขมากๆนะลี่ แล้วก็มีหลานเร็วๆ ให้เพื่อนๆได้อุ้มเล่นสักทีนะ
ก็มีความสุขมากๆแล้วกัน โอเคครับ
มีความสุขมากๆนะคะ มีลูกเต็มบ้าน มีหลานเต็มเมือง
ขอให้เจ้าบ่าวเจ้าสาวมีความสุขมากๆนะครับ
ครับก็ อวยพรให้เขารักกันนานๆนะครับ แล้วก็มีความสุขมากๆแล้ว
ก็ขอให้พี่อู๋กับพี่ลี่มีความสุขมากๆนะคะ รักกันนานๆค่ะ
ขอให้มีความสุขกันเยอะๆนะคะ
ครับยินดีกับทั้งสองคนด้วยนะฮะก็เจ้าบ่าวเจ้าสาววันนี้ก็ถือว่าเป็นวันที่เป็นอีกวันหนึ่งที่ทั้งสองคนจะมีความสุขแต่ว่าวันนี้เนี่ยไม่ใช่เขาเรียกว่าไม่ได้ประสบความสำเร็จและไม่ใช่จุดจบแต่ว่าเป็นจุดเริ่มต้นของการใช้ชีวิตครอบครัวก็ให้สองคนมีความสุขมากๆมีหลานให้เราอุ้มเร็วๆแล้วกันครับ
ครับยินดีด้วยครับ มีความสุขมากครับ
ก็ยินดีด้วยค่ะกับน้องลี่ นะคะ ดีใจด้วยที่ มีคู่กับเขาสักทีนะคะ ขอให้รักกันเหมือนวันนี้รักกันนานๆค่ะ จากพี่เขียวค่ะ
ก็เช่นเดียวกับพี่เขียวครับขอให้รักกันนานๆครับผม
ครับสวัสดีครับก็เป็นเพื่อนลี่ครับชื่อตู้นี่ชื่อยุ่นครับผมก็อวยพรอยากให้ รักกันไปนานๆนะครับก็มีอะไรก็ ค่อยพูดค่อยจาใช้หลักเหตุผลใช้สติในการ อยู่ด้วยกันครับแล้วก็มีลูกไวๆแล้วกัน ครับ
ครับผมก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็ขอให้รักกันไปนานๆแล้วกันครับ
ก็เราเป็นตัวแทนของ
พระแม่มาลี
มอต้นนะครับ ก็ขอให้ลี่กับอู
มีความสุขมากๆนะคะ
มีความสุขมากๆแล้วก็ขอให้
อยู่จนถึงแก่เฒ่าเลยค่ะ
แล้วก็ขอให้มีลูกเร็วๆนะครับ ให้พวกเราได้ชื่นชมกันนะครับ
ตัวเล็กนะคะ ตัวน้อยๆค่ะ ยินดีด้วยนะคะ เอาแล้วดิ
อิจฉาอยากมีบ้าง
อยาก เอาเลยเอาเลย โอ้เมื่อไหร่จะแต่งคะ อ๋อจะตามลี่ไปอีกไม่นาน เอาไม่เอาแล้ว
มาเพื่อนลงจากคานด้วยนะลี่ มีความสุขมากๆนะ
แล้วใครอยากเอาวาง
ก็ดีใจนะที่เพื่อนแบบว่าเป็นฝั่งเป็นฝาแล้ว อยากอุ้มหลานแล้วอะไรอย่างงี้ใช่ไหมตามเพื่อนๆให้ติดๆตอนนี้มีหลายคนแล้ว
แล้วให้กูทำไมกูคุยแล้วอ่ะ
ก็ลี่ก็ขอให้มีความสุขมากๆ มีหลานมาให้เพื่อนๆอุ้มเร็วๆนะคะ
3 4มีความสุขมาก